1 ค่ะ ในช่วงนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการมอบโล่และรางวัลสำหรับผู้ชนะในรายการแข่งขัน Thailand Cyber Top Talent 2022 ซึ่งจัดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ อย่างที่ทุกท่านได้รับทราบกันไปแล้วว่า เรามีผู้เข้าร่วมแข่งขันจากทุกภาคกว่า 393 ทีมนะคะ ซึ่งในวันนี้เราได้บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ และเป็นการสร้างบุคลากรไซเบอร์ออกสู่ตลาดแรงงานในอนาคตร่วมกันนะคะ แน่นอนค่ะว่าในรายการการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ทุกท่านมีสิทธิ์เป็นตัวแทนประเทศไปแข่งขันในรายการไซเบอร์ซีเกม 2022 อีกด้วยค่ะ โดยผู้เข้าแข่งขันนั้นแบ่งออกเป็น 3 ระดับด้วยกันได้แก่ระดับมัธยมศึกษา ระดับอุดมศึกษา และระดับประชาชนทั่วไปค่ะ โดยมีทีมที่ผ่านเข้ารอบและร่วมการแข่งขันทั้งหมด 30 ทีมนะคะ ในรูปแบบการแข่งขันเป็นรูปแบบ Attack the Virtual World โดยผู้เข้าแข่งขันนั้นจะต้องหาคำตอบจากเครื่องแม่ข่าย เครื่องผู้ใช้งานและอุปกรณ์เครือข่ายต่างๆ ที่อยู่ในระบบจำลอง ด้วยการโจมตีจากภายนอก และต้องหาคำตอบจากร่องรอยในเครื่องแม่ข่ายที่ถูกโจมตีค่ะ แน่นอนนะคะว่าวันนี้เราได้ผู้ชนะในรายการการแข่งขันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในโอกาสนี้ต้องขอเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ศาสตราจารย์พิเศษวิศิษฐ์ วิศิษฏ์สรอรรถให้เกียรติเป็นประธานมอบรางวัลบนเวทีค่ะ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพลอากาศตรีอมรชมเชยเลขาธิการคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ ขอเรียนเชิญคุณสุรชัยฉัตรเฉลิมพันธ์ผู้บริหารระดับสูงความปลอดภัยไซเบอร์และความเป็นส่วนตัวบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด เรามาเริ่มต้นกันที่ระดับแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะ นั่นคือระดับมัธยมศึกษาหรือจูเนียร์ค่ะ อันดับที่ 1 ได้แก่ทีม พิงกุแฟมิลี่จากโรงเรียนมัธยมวัดสุทธารามค่ะ โดยมีสมาชิกเพียงหนึ่งเดียวนะคะ ฝ่าฟันจนเอาชนะได้นะคะสำหรับคู่แข่งในรายการนี้จนคว้าอันดับหนึ่งไปค่ะยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ก็ต้องติดตามผลงานสำหรับทีมนี้กันต่อไปในอนาคตค่ะ นี่คือรางวัลชนะเลิศในระดับมัธยมศึกษาจูเนียร์ในรายการการแข่งขันทักษะทางไซเบอร์กับ Thailand Cyber Top Talent 2022 ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นทีมที่คว้ารางวัลในอันดับที่ 2 ได้แก่ทีม Hack You So Much ค่ะ โดยทีมนี้นะคะเป็นการรวมตัวกันนะคะถึง 3 โรงเรียนด้วยกันค่ะ ตัวแทนจากโรงเรียนวิทยาลัยเทคนิคกระบี่ โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย โรงเรียนมอ.วิทยานุสรณ์นะคะ ยินดีด้วย คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในรายการการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นทีมอันดับ 3 ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทีม หาดใหญ่ จากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นะคะในระดับมัธยมศึกษา ขอแสดงความยินดีกับทีมหาดใหญ่ ถึงเวลาที่เราจะต้อนรับนะคะ ชนะเลิศกับทีมมิงกุแฟมิลี่รองชนะเลิศอันดับ 1 กับทีม Hack You So Much นะคะถ่ายภาพร่วมกันค่ะ พวกเขาจะกลายเป็นกำลังสำคัญต่อไปในอนาคตนะคะ ทางด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ เชื่อมั่นว่าเวทีนี้นะคะ จะสร้างความมั่นใจที่แข็งแกร่งในก้าวต่อไปให้กับพวกเขาค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เราผ่านรุ่น junior กันไปแล้วค่ะต่อไปมาที่ระดับอุดมศึกษากับรุ่น senior กันต่อเนื่องเลยดีกว่านะคะ สำหรับในรุ่นนี้นั้นผู้ที่คว้ารางวัลชนะเลิศในระดับอุดมศึกษากับการแข่งขันทักษะทางไซเบอร์ Thailand Cyber Top Talent 2022 ไปได้แก่ ทีม Rebooster จากโรงเรียนนายร้อยตำรวจค่ะ นี่คือรางวัลชนะเลิศระดับอุดมศึกษาค่ะกับรายการแข่งขันทักษะทางไซเบอร์กับ Cyber Thailand Cyber Top Talent 2022 ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับทีม Rebooster จากโรงเรียนนายร้อยตำรวจค่ะ ต่อไปเป็นอันดับที่ 2 นะคะหรือรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ทีม บูเบอรี่จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการขึ้นรับรางวัลของทีมอันดับที่ 3 หรือรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ทีม Red Sheep จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ความสำเร็จในวันนี้จะเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ต่อไปในอนาคตของพวกเขาอย่างแน่นอนนะคะและพวกเขาจะกลายเป็นบุคลากรและกำลังสำคัญทางด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ค่ะ เรียนเชิญทุกทีมนะคะถ่ายภาพร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะทั้งทีม Rebooster Blueberry และ Red Sheep ค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆนะคะขอแสดงความยินดีอีกครั้งค่ะ กับทีมที่ชนะการแข่งขันทักษะทางไซเบอร์ในระดับอุดมศึกษาแน่นอนค่ะว่าเรายังมีอีกหนึ่งระดับด้วยกันนั่นคือประชาชนทั่วไปหรือว่า Open นะคะ ทีมที่คว้ารางวัลชนะเลิศได้แก่ทีม 5555 ค่ะ นี่คือชื่อทีมที่น่ารักนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยนะคะ รางวัลชนะเลิศระดับบุคคลทั่วไปค่ะ ในรายการการแข่งขัน Thailand Cyber Top Talent 2022 กับทีม 5555 ยินดีด้วยค่ะ รางวัลอันดับ 2 หรือรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ ทีม POE ยินดีด้วยนะคะ กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับประชาชนทั่วไปกับทีม POE ค่ะ ลำดับถัดไปนั้นจะเป็นอันดับที่ 3 หรือรองชนะเลิศอันดับ 2 ในระดับประชาชนทั่วไปได้แก่ทีม Take Off Your Shoe ยินดีด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญ ทีม 5555 ทีม POE และทีม Take Off Your Shoe นะคะ ถ่ายภาพร่วมกันค่ะ กับผลงานอันยอดเยี่ยมนะคะ จนสามารถคว้ารางวัลในรายการการแข่งขันทักษะทางไซเบอร์กับ Thailand Cyber Top Talent 2022 ในระดับประชาชนทั่วไปค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วย ในลำดับถัดไปต้องขอเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมให้เกียรติอยู่บนเวทีนะคะ ต้องขอขอบคุณพลอากาศตรีอมรชมเชย คุณสุรชัยฉัตรเฉลิมพันธ์ค่ะ ที่ร่วมเป็นเกียรติในการถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะจะเป็นการแสดงความขอบคุณแก่องค์กรและหน่วยงานที่ได้ให้การสนับสนุนในการศึกษาดูงานในโครงการครั้งนี้ค่ะ เราจึงขอมอบโล่เกียรติคุณเพื่อแสดงความขอบคุณให้กับหน่วยงาน โดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะ ขอเรียนเชิญ ท่านผู้แทนจากบริษัท True Digital Group จำกัด วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหารระดับสูงจากแต่ละองค์กรและหน่วยงานนะคะ ให้เกียรติเดินทางมารับมอบโล่เกียรติคุณเพื่อแสดงความขอบคุณค่ะ ในการสนับสนุนในการศึกษาดูงานในโครงการในครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณ True Digital Group จำกัดค่ะ ลำดับถัดไปขอขอบคุณ บริษัท PTT Digital Solution จำกัด ขอบพระคุณค่ะ ขอขอบคุณ บริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด ขอขอบคุณ บริษัทไซเบอร์อิลิทจำกัด ขอขอบคุณบริษัทไซเบอร์ตรอนจำกัด ขอขอบคุณบริษัท Fortinet Security Network ประเทศไทยจำกัด และขอขอบคุณบริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชน ขอขอบคุณท่านผู้บริหารจากทุกหน่วยงานนะคะเรียนเชิญทุกท่านร่วมถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีอีกครั้งค่ะขอเรียนเชิญพลอากาศตรีอมรชมเชยร่วมเป็นเกียรติในการถ่ายภาพในโอกาสนี้นะคะ เราอยากบันทึกช่วงเวลานี้เพื่อแสดงความขอบคุณให้กับองค์กรและหน่วยงานที่ได้ให้การสนับสนุนในการศึกษาดูงานในโครงการในครั้งนี้ค่ะทั้ง True Digital Group PTT Digital Solution หัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทย Cyber Elite Cybertron Fortinet Security Network ประเทศไทยและอินเทอร์เน็ตประเทศไทยค่ะ โครงการนี้เกิดขึ้นได้จากการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งเพื่อขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ในโอกาสนี้ต้องขอเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมให้เกียรติกล่าวเพื่อให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้นะคะทุกท่านจะได้เห็นค่ะว่าความแข็งแกร่งของประเทศไทยในมิติใหม่เกิดขึ้นจากทุกความร่วมมือในการพัฒนาบุคลากรทางด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ที่เราจะสร้างประเทศไทยที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งร่วมกันขอเรียนเชิญศาสตราจารย์พิเศษวิสิทธิ์ วิสิตสรอัตเรียนเชิญค่ะ
ครับ เรียนท่านเลขาธิการสกมชนะครับท่านผู้บริหารองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอ แสดงความยินดีนะครับในเบื้องต้นแต่ว่าความจริงเนี่ยท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านติดภารกิจนะครับไม่อย่างนั้นท่านก็คงไม่ได้มามอบในวันนี้แต่ว่าเมื่อท่านได้มอบมาเนี่ยซึ่งผมก็มีความรู้สึกดีใจมากความจริงไม่ใช่ดีใจเพราะว่าเพิ่งรับตำแหน่งไม่กี่วัน นะครับและเป็นงานแรกที่ท่านรัฐมนตรีได้มอบหมายแต่ว่าความจริงในเรื่องของ Cyber Security เนี่ยผมได้มีโอกาสเกี่ยวข้องตั้งแต่ในส่วนของการเป็นปลัดกระทรวงยุติธรรมซึ่งเป็นคณะกรรมการอยู่ในกมช.นะครับแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็น passion ในตลอดเวลาในการทำงานเนื่องจากว่า ถ้าหากว่าเรามองไปในโลกของปัจจุบันแล้วเราจะพบว่าการดำเนินการในเรื่องที่เป็นโลกดิจิทัลในปัจจุบันนี้ไม่ใช่เรื่องในอนาคตอีกแล้ว มันเป็นสิ่งหนึ่งที่มีอยู่นะครับและมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่เรามีความจำเป็นจะต้องมี skill ในด้านนี้ การขาดแคลน skill แล้วก็ระบบในการที่จะดูแลป้องกันความปลอดภัยเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ ไกลตัวนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราดำรงคงอยู่เนี่ยสิ้นสลายหายไปได้ภายในเวลาอันรวดเร็วเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณทางสกมช.เป็นอย่างยิ่งนะครับที่เห็นความสำคัญแล้วก็ดำเนินการตาม mandate ที่กฎหมายได้กำหนดให้ท่านไว้รวมถึงการผนึกกำลังให้กับทางผู้ที่เกี่ยวข้อง และให้การอุปการะในการดูแลในเรื่องหลักสูตรครั้งนี้ผมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งที่จะทำให้โครงสร้างพื้นฐานของประเทศในเรื่องของด้าน IT เนี่ยนะครับสามารถดำเนินการไปได้ ผมขอเรียนอย่างนี้ว่า เวลาคนพูดถึงเรื่องความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์หรือ Cyber Security เนี่ย คนจำนวนมากจะให้ความสนใจแล้วก็ให้น้ำหนักกับเรื่องของโครงสร้าง legal framework แล้วก็ framework ในด้านต่างๆถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องมี แต่ว่าผมเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่ทางสกมช.ได้ดำเนินการเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด ในการสร้างระบบเพื่อจะดำเนินการในการป้องกันอะไรก็ตามนะครับ มันไม่ได้จีรังยั่งยืนอยู่เฉพาะในตัวระบบที่เราสร้างขึ้นมาทำการป้องกัน สิ่งที่มีความสำคัญกลับเป็นเรื่องของคน ไม่ต้องคิดอื่นไกลนะครับถ้าหากว่าเราเห็นว่าในเรื่องของเรามีกำแพงที่จะป้องกันอะไรสักอย่างหนึ่ง กำแพง ไม่สามารถป้องกันได้ถ้าหากปราศจาก ผู้คนนะครับที่ทำหน้าที่ต่างๆเราอาจจะเนมมันว่าเป็นทหารเป็นอะไรก็ตามแต่ว่ารั้วทำงานไม่ได้ถ้าขาดกำลังคนที่สำคัญเพราะมันจะต้องเป็นการเติมเต็มเป็นการป้องกันสามารถที่จะมีการเสริมสร้างความเข้มแข็งในด้านต่างๆก็เรียนด้วยความชื่นชมนะครับว่าการมองไปที่คนการเปลี่ยน mindset การสร้าง skill base เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้การพัฒนาในเรื่องนี้มีความจีรังยั่งยืน สองเนี่ยก็เรียนว่า ได้เห็นและได้พูดคุยนะครับสำหรับโดยเฉพาะอย่างน้องคิมที่ได้คุยกันนะครับก็ยังเป็น เรียกว่าเป็นผู้เยาว์ในทางกฎหมายด้วยซ้ำไปแต่ว่ามีความสามารถเกิน ก็ได้พูดคุยกันแล้วก็เห็นว่านะครับความจริงเนี่ยการสร้าง skill base พวกนี้ การเสริมสร้างองค์ความรู้ก็เหมือนการต่อสู้โควิดนะครับมันไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มเดียวแล้วมันจะทำงานได้ตลอดชีวิตมันต้องการการเสริมสร้างเพราะฉะนั้นหลักสูตรที่ทางสกมช.ได้ดำเนินการสร้างระบบ certificate นะครับผมเชื่อว่ามันมีระบบการย้ำเตือนระบบการพัฒนาคนในตลาดเนี่ยนะครับซึ่งอาจจะเป็นภาครัฐอาจจะเป็นภาคเอกชนให้สามารถที่จะเรียนรู้อย่างต่อเนื่องการสร้างระบบ e-learning เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญมากเพราะว่าระบบ e-learning ที่ดีนะครับจะทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและถ้าระบบนี้สามารถสร้างให้เกิดความ ท้าทายนะครับ มันก็จะทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้กันได้อย่างมากขึ้นก็เรียนขอบคุณมากว่าการเสริมสร้าง องค์ความรู้ในเรื่องนี้เป็นสิ่งที่อยากให้ท่านดำเนินการต่อนอกเหนือจากการพัฒนาระบบ framework ที่เราจำเป็นต้องมี ผมเองในฐานะที่เป็นคนในภาครัฐ ก็ได้พูดคุยกับท่านเลขาธิการนะครับว่า ในเรื่องนี้ มันคงไม่ได้จบแค่การสร้าง skill การที่จะทำให้ Ecosystem ของการดูแลเรื่อง Cyber Security อยู่ได้ต้องทำให้เกิดปัจจัยบวกหลายๆด้าน สิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องทำกับระบบภาครัฐซึ่งหลายคนก็อาจจะพูดถึงว่าแน่นอนภาครัฐก็อาจจะบอกว่าการที่จะดำรงตำแหน่งนี้อาจจะต้องมี certificate ทางด้านนี้ แต่การที่จะทำให้ภาครัฐสามารถรั้งคนกลุ่มนี้แล้วอยู่กับภาครัฐได้ในระดับหนึ่งเนี่ยผมเรียนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าในปัจจัยหลายๆด้านน้องๆที่มาก็ทราบว่าหลายท่านก็อยู่ในภาคเอกชนซึ่ง ดีแล้วนะครับไม่ได้หมายว่าคุณต้องมาอยู่ภาครัฐแต่ภาครัฐเองก็ไม่สามารถจะเป็นจุดอ่อนให้กับภาคเอกชนนะครับการจะพัฒนาในเรื่องนี้เนี่ยก็ได้คุยกันว่า ก็คงต้องมีการผลักดันในกรอบภาครัฐที่จะรักษาแล้วก็เพิ่มพูน คุณค่าของคนในกลุ่มนี้ การอาจจะต้องกำหนดเป็น เงินเพิ่มพิเศษไม่ว่าในกรณีใดๆ ในเรื่องนี้เป็นเรื่องจำเป็นมากนะครับ ก็ได้เรียนกับท่านเลขาธิการว่าในส่วนของกระทรวง DE เองนะครับกระทรวงของเราเนี่ยก็คงจะให้การสนับสนุนแล้วก็เพิ่มเติม พลังงานในส่วนนี้ ก็ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย เป็นก้าวแรกนะครับในด้านการพัฒนาคน ก้าวที่ 2 ก้าวที่ 3 ก้าวที่ 4 ความจริงเรามองการพัฒนาในเรื่องนี้เป็นการเดินทาง ระยะยาว เพราะว่าถ้าเราหยุดเดินนะครับ เราก็จะประสบภัยพิบัติในเมื่อนั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องเดินไปด้วยกันนะครับ ทั้งภาคเอกชน ภาคราชการ ภาค ต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ แน่นอนเราอยู่ในโลกที่เป็นโลกดิจิทัลเนี่ยนะครับ เราไม่สามารถจะ too defensive ได้นะครับ เราต้องเสี่ยง เราต้องเสี่ยง เราต้องทำให้กระบวนการต่างๆ เดินไปข้างหน้าได้ แต่ท่านนะครับ Cyber Security ท่านเป็น best defense สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ ก็อยากจะให้กำลังใจนะครับ แล้วอย่าคิดว่านะครับ รางวัลนี้เป็นรางวัลเดียว ท่านจะต้องเดินต่อไป และทางระบบราชการจะพยายามสนับสนุน เพื่อทำให้เกิดกระบวนการต่างๆ ภาคเอกชนนะครับ กองทุน DE ก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ และเชื่อว่าเราน่าจะไปสู่ เป้าหมายที่สำคัญคือทำให้โลกดิจิทัลเป็นโลกที่มั่นคงปลอดภัยทำให้เกิดความเชื่อมั่น และเราจะเดินไปในโลกนี้อย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอขอบคุณศาสตราจารย์พิเศษวิสิทธิ์วิสิทธิ์สรอัตปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เกียรติกล่าวให้โอวาทแล้วให้เห็นค่ะว่าเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่สำคัญสำหรับประเทศไทยในการพัฒนาบุคลากรรวมถึงส่งเสริมศักยภาพ บุคลากรทางด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ค่ะ สำหรับในช่วงต่อไปนี้นะคะ เราขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการรับฟังการเสวนาที่จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกองค์กรทุกภาคส่วนอย่างยิ่งเลยนะคะ กับหัวข้อทิศทางการพัฒนาบุคลากรด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ปี 2023 ถึง 2025 แน่นอนนะคะว่าในปัจจุบันนี้อนาคตมาถึงเราแล้วค่ะ แล้วก็หลากหลาย โอกาสที่เรามักจะได้ยินนะคะว่าอนาคตนี้กำลังเดินทางอย่างรวดเร็ว เราจะมีการในการเตรียมตัวอย่างไรบ้างในการพัฒนาบุคลากร ไม่ว่าจะเป็นในองค์กรของท่านเอง รวมถึงในองค์กรในทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน และประชาชนทุกคนให้มีส่วนร่วมครั้งสำคัญค่ะ ทุกท่านจะได้รับทราบข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นต่อการดำเนินงานในครั้งนี้นะคะ สำหรับท่านผู้ดำเนินรายการ